สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายก็มีโอกาสมาถ่ายไอ้ อ่าภูเขากระโดงเนาะจ้ะเนาะนี่นี่ ถ่ายไอ้ พระปางเนาะจ้ะเนาะพระ พระปางที่ว่าอ่าให้คนกราบไหว้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ งามจ้ะ ถือจ้ะ ปางเนาะจ้ะเนาะ ให้คนกราบไหว้เนาะจ้ะกสิมาเบิงวิวทิวทัศน์ของไอ้อาณา อาณาจักรของบุรีรัมย์เนาะจ้ะเนาะ อยู่บนภูเขากระโดงเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของยายหรือต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ อ่า โอ้ยลมไก่แห้งแห้งเด้อพี่น้องอันนี้จะเป็นบนเขาเด้อจ้ะเนาะ เป็นวิวทิวทัศน์อันนี้จะเป็นส่วนข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ สิมีหนองน้ำ จ้ะเนาะวิวทิวทัศน์อยู่บนเขาเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี คนใดอยากมาเที่ยวอยากมาเบิ่งบอลก็มาได้พูนสนามแข่งรถนะจ๊ะเสียงดังๆพูนอยู่พุ่นจ้ะ พูนอยู่เดินพุ่น ไกลๆพุ่นนะติดกับสนาม สนาม อ่า สนามแข่งบอลเนาะจ้ะติดกันเนาะจ้ะเนาะสนามแข่ง สนามแข่งบอล อยู่ทางนี้เนาะจ้ะนะบ่ไกลกันไปได้ขี่รถมานะ โซนโซนเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ วิวทิวทัศน์เนาะจ้ะ ลมแห้งแห้งพี่น้องมึงต้นไม้กันแล้วกัน ลมแห้ง ต่างสามหัวคนกราบไหว้เนาะจ้ะเนาะ วิวทิวทัศน์ น้ำแข่งรถแข่งอย่างเนาะจ้ะ เย็นขึ้นมานี่เย็นง่ายกะ มาแต่เช้าเนาะจ้ะมาแต่เช้ามาล่อ อ่าสิบแปดนาฬิกาพุ่นละจ้ะหกโมงเพิ่นสิเริ่มเตะกันเนาะจ้ะเนาะย้ายกันสิเข้าสนาม สิได้นั่งรถสองแถวกลับได้ปะเนี่ย